คุณแม่ได้ยินว่าคุณแม่นะจบตั้งปริญญาโทเลยนะคะ
ปริญญาโทเลยค่ะ จริง
อยากให้น้องมีอาชีพอยากให้น้องมีรายได้ช่วงนี้ แต่ละคนไม่ได้ถามรายละเอียดเลย ตอบตกลงเลยเพราะว่าสองท่านนี้ติดตามเรื่องนี้มาอยู่แล้ว
จะได้มีเงินด้วยอะไรด้วยนะคะลูกค้า
รู้ไหมว่าทำไมคิดถึงแม่กันกับซ้อฝันก่อน
ทำไมคะแม่
เพราะเราเห็นสองคนนี้ทำโดยที่ ไม่ได้มีสื่อช่วยไม่ได้มีอะไรแต่เขาทำมานานแล้ว ตั้งแต่เคสเด็กเคสอะไรอ่ะพี่อ้อเห็นซ้อฝันทำแล้วเคสนั้นพี่อ้อก็ไป
ทำทำ
support ต่อ
ใช่ไหม
ซึ่งเราอ่ะดีใจนะที่มีมีคนอย่างเงี้ยช่วยเหลือสังคมเถอะเจ๊กับคนนี้
จริงจริง
เรียกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยหลายคนค่ะสงสารแล้วก็ติดตามข่าวกันค่ะสำหรับข่าวของทางด้านน้องฝนนักศึกษาสาวปริญญาโทวัย ยี่สิบหก ปี สาวแม่ลูกอ่อนค่ะที่มีปัญหากับอดีตสามีแล้วก็แม่ผัวแย่งลูกน้อยวัยหนึ่งเดือนเศษกัน จนภายหลังเนี่ยมีการมาออกรายการโหนกระแสค่ะและเรื่องราวเนี่ยมันก็จบลงได้ด้วยการที่คุณย่าหรือแม่ของอดีตสามีอย่างหมอแว่นค่ะได้นำหลานสาวมาคืนให้กับทางด้านน้องฝนต่อหน้าสื่อมวลชนก็เป็นอันว่าเรื่องราวเนี่ยมันก็จบลงไปซึ่งหลังจากนั้นค่ะทางด้านคุณต้นอ้อเป็นหนึ่งซึ่งเป็นคนที่ให้การช่วยเหลือน้องฝนเนี่ยมาตั้งแต่ต้นค่ะก็เกิดสงสารค่ะและก็มีการติดต่อสองอินฟูคนดังไปนั่นก็คือเจ๊กันดอนเมืองแล้วก็ซ้อฝันสองคนดังใน TikTok ค่ะให้ช่วยเหลือในการไลฟ์ขายของซึ่งทั้งสองคนเนี่ยก็ให้โอกาสทางด้านน้องฝนค่ะและก็มีการจ้างงานน้องฝนมาไลฟ์ขายของในทันทีก็คือทางด้านคุณต้นอ้อเนี่ยอยากให้น้องฝนค่ะมีรายได้เพื่อที่จะรักษาตัวเองแล้วก็นำไปดูแลลูกน้อยวัยหนึ่งเดือนเศษเพราะว่าน้องเองเนี่ยก็เพิ่งคลอดลูกออกมาไม่นานค่ะร่างกายเนี่ยก็ยังไม่สามารถทำงานหรืออะไรได้จึงได้มีการติดต่อทั้งสองคนและทั้งสองคนเองเนี่ยก็ตกลงรับกันไปด้วยดีแล้วก็มีการไปไลฟ์แบบเสร็จสรรพด้วยกันค่ะแต่ก็ต้องบอกว่ามันเหมือนจะจบก็ไม่จบค่ะมันมีดราม่าขึ้นมาใหม่นั่นก็คือทางด้านเจ๊กันดอนเมืองเขาได้ออกมาโพสต์ข้อความค่ะผ่านทาง Facebook ส่วนตัวของเขาซึ่งเขาเนี่ยมีการระบุข้อความค่ะว่าขออนุญาตประกาศตรงนี้นะคะพี่กันขอไม่รับงานให้กับน้องคนที่เพิ่งมาไลฟ์กับพี่กันไปเมื่อวานนะเพราะว่าน้องไม่สบายใจค่ะที่จะต้องร่วมงานกับแม่ค้าและคนหิวแสงแล้วก็เผือกเรื่องคนอื่นไปทั่วเขาสืบประวัติพี่จากโซเชียลแล้วเขามาพูดกับรุ่นน้องที่มาขอให้เราช่วยซึ่งพี่เพิ่งทราบว่าน้องเขาคิดแบบนั้นแต่ขอชี้แจงตรงนี้นะคะเคสน้องพี่ไม่ได้ติดต่อไปก่อนแต่อย่างใดแต่ได้รับการติดต่อจากรุ่นน้องมาขอความช่วยเหลืออยากให้ช่วยสนับสนุนแล้วพี่ก็ตกปากรับคำโดยที่อยากช่วย support รุ่นน้องกับเห็นใจเคสของความรู้สึกของคนเป็นแม่แค่นั้นเพราะพี่ไม่ได้ตามข่าวเรื่องนี้จึงไม่ทราบว่าน้องคนนั้นเป็นผู้มีความรู้จบสูงมีการศึกษาหรืออะไรเพราะที่พี่มีให้แค่ความเห็นใจในฐานะมนุษย์แม่ด้วยกันแค่นั้นเองยังชวนเขาอุ้มลูกมาช่วยแพ็คของเลยเพราะอยู่สุพรรณเหมือนกันไม่รู้ไงว่าเขาจบสูงได้ยินแต่แค่ตกงานเลยชวนให้มาสมัครงานโดยเอาลูกมาเลี้ยงที่โรงงานได้ก็แค่นั้นสำหรับใครที่สนใจติดต่องานไปติดต่อกันเองได้เลยนะไม่ต้องติดต่อผ่านพี่แล้วพี่ไม่รับเคสแล้วค่ะพี่เข็ดดราม่าวิ่งชนทุกวันสงสารก็แต่ต้นอ้อ โดนตอกหน้าว่าอยากได้เท่าไหร่พูดมาเลยแล้วยังกล่าวหาว่าเป็นคนหิวแสงไปด้วยอีกแต่ก็คนหิวแสงแบบพวกพี่นี่แหละที่คอยช่วยเหลือคนไม่มีแสงในขณะที่เวลาต่อมาค่ะทางด้านซ้อฝันก็ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความค่ะว่าล่าสุดจะแจ้งความรบกวนคุณพี่รีบไปแจ้งเลยนะคะและหลายๆคนค่ะก็รีบเข้ามาคอมเมนต์ค่ะบอกว่ารถทัวร์เนี่ยเตรียมเลี้ยวรถแล้วและอีกรายก็บอกว่าเริ่มที่จะเข้าใจแม่ผัวแล้วค่ะและไม่เพียงเท่านั้นค่ะเพราะว่าทางด้านเจ๊กันดอนเมืองเนี่ยยังออกมาโพสต์ข้อความอีกแบบสดๆร้อนๆว่าขอไม่ตอบดราม่าเรื่องเมื่อวานแล้วนะคะและไม่มีการเปิดแชทอะไรทั้งนั้นขอเชื่อผู้ใหญ่ค่ะพี่เขาบอกมองคอมเมนต์ที่จะให้เราผิดให้ได้หรือคอมเมนต์ที่มันแย่ๆมองมันเป็นหมาบ้าที่ชอบกัดแซะแล้วเดินข้ามมันไปเป็นคำแนะนำที่ fierce มากเหมาะกับกันมากค่ะแต่กันคงต้องขอเพิ่มอีกนิดนึงค่ะเม้นไหนที่มากเกินไปอคติเกินไปแล้วยัดเยียดความผิดให้เราจนเกินไปขออนุญาตนัดเจอที่หน้าบัลลังก์ค่ะหวานเจี๊ยบและตอนนี้ค่ะล่าสุดก็ต้องบอกว่าดราม่าในเรื่องนี้ค่ะของทางด้านน้องฝนสาวป.โทเจ๊กันดอนเมืองซ้อฝันแล้วก็คุณต้นอ้อเป็นหนึ่งเนี่ยเริ่มที่จะมีผู้คนค่ะให้ความสนใจมากเยอะมากๆเลยแล้วก็มีการไปทัวร์ลงที่ทางด้านน้องฝนกันค่อนข้างเยอะค่ะซึ่งหลายๆคนก็คอมเมนต์แรงค่ะถึงขั้นบอกว่าเข้าใจแม่ผัวแล้วในขณะที่พอเกิดดราม่าค่ะน้องฝนเนี่ยก็ได้มีการเคลื่อนไหวด้วยการปิดช่อง TikTok ของตัวเองไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยค่ะโดยไม่มีการออกมาโพสต์หรืออัพอะไรใดๆทั้งทาง TikTok หรือ Facebook ค่ะก็เป็นว่าเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นยังไงก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะแต่ดูเหมือนว่าเรื่องจะไม่จบลงอย่างง่ายๆแน่นอนค่ะ
โอ้ยกูไปมันงานงานได้แป๊บเดียวนี่แหละไปมึงไปดิ
ขายอะไรบ้างของแม่
อ่ะรสชาติน้ำหอมมีไหนอ่ะให้หยิบมา อ่ามา รสชาติน้ำหอม
ขออนุญาตนะคะ
อ่ะเดี๋ยวมาปักกากาอ่ะมานั่งตรงนี้อ่ะต้องมาอยู่ช่วยกล้องป่ะ
สวัสดีนะคะทุกคน
ใคร อ่ะแล้วช่องน้องอ่ะ
แม่นั่งไหม แม่นั่งไหมหนูหนูยืนได้
ก็ต้องต้องมานั่งอยู่ดูว่าต้องมานั่งช่วยต้องแล้วเขาจะรู้ได้ไงตะกร้าตรงไหนอะไรยังไงเขาจะรู้
ตอนน้อง
ตะกร้ากูไงปักตะกร้ากูไง
เฮ้ยสีน่ารัก
โตเล็กไป
หอม
โตเล็กไป
นี่หอมมาก
คอมเมนต์แบบโตเล็กไป
ทำเป็นตัวอย่างแม่น้องมารีดู
สวัสดีนะคะทุกคนค่ะคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะแม่ฝากกดติดตามด้วยนะคะลูกค้าจ๋า
สี่กลิ่นเนาะ
ใครที่เข้ามาแล้วซับแพซับแพ
support ค่ะ support เออเอาเมื่อกี้เล่นมุกใช่ไหม support
ซับแพ support อ่ะเออ support คุณแม่น้องมาลินหน่อยนะคะทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวต้องทำการคุยกันก่อน
ได้ค่ะ
คุณแม่ได้ยินว่าคุณแม่นะจบตั้งปริญญาโทเลยนะคะ
ปริญญาโทเลยค่ะ จริงค่ะ
สาขาอะไร
ก็คือสาขาอะไรคะคุณแม่คะ
สื่อสารมวลชนค่ะทุกคน
สื่อสารมวลชนอุ้ย
มหาลัยอะไร มหาลัยอะไร
ที ยู ค่ะ ที ยู
คืออะไรวะพี่
เกือบร้องไห้ไม่ได้เรียนหนังสือ
ที ยู
ที ยูค่ะ
แปลดิ ฮะ
ไทย
แม่แม่อยู่กับอ่าอ่าอ่าไทยยูนิเวอร์
ยูนิเวิร์ส
ไทยยูนิเวิร์สอ๋อโอเคค่ะไทยยูนิเวิร์สนะคะวันนี้คุณแม่
ใช่ที่ไหนล่ะ
ได้กินเฟรนช์ฟรายหรือยังคะ
เฮ้ยไม่ใช่
มึงก็เชื่อกูโอ้
วันวันนี้คุณแม่ได้กินเฟรนช์ฟรายหรือยังคะ
กินแล้วค่ะ ออกเงินเต็มจำนวนนะคะ
โอ้
เอ
วันนี้
โหเลิศมาก
อโอเค
ไม่เป็นไรค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะ คุณแม่น้องมารินเรามา support เรามา support ด้วยการจ้างงานค่ะแม่แม่ต้องบอกงี้ก่อนว่าจริงๆแล้วพี่ต้นอ้อในสาย support น้องแต่เผาไปออกรายการใช่ไหมแม่
จริง
ใช่
แล้วก็ทักมาหาแม่กันกับซ้อฝันนะคะว่าแบบว่าอยากให้พี่เขาได้ทำงานในระหว่างที่เขาเลี้ยงลูกนะคะ
ใช่
ในระหว่างที่เลี้ยงลูกก็จะได้มีเงินด้วยอะไรด้วยนะคะลูกค้า
รู้ไหมว่าทำไมคิดถึงแม่กันกับซ้อฝันก่อน
ทำไมคะแม่
เพราะเราเห็นสองคนนี้ทำโดยที่ ไม่ได้มีสื่อช่วยไม่ได้มีอะไรแต่เขาทำมานานแล้วตั้งแต่เคสเด็กเคสอะไรอ่ะพี่อ้อเห็นซ้อฝันทำและเคสนั้นพี่อ้อก็ไป
ทำทำพี่
support ต่อ
ใช่
ซึ่งเราอ่ะดีใจนะที่มีมีคนอย่างเงี้ยช่วยเหลือสังคมเดี๋ยวเจ๊จะเอากูไปไหน
เฮ้ยจริงจริง
เดี๋ยวนี้นะอ่ะ
อ่า
โอเคเรามาแอบอยู่ข้างหลังเขานะ
ยังไงต่อแม่
ก็นั่นแหละพอเราเห็นซ้อฝันทำเราก็เลยคิดถึงสองคนนี้เลยโทรหาต้องบอกกันว่าเคสของฝนเนี่ย
พี่อ้อ
สองท่านเนี้ยไม่ได้บอกว่าเฮ้ยโทรมาหาต้นอ้อว่าเฮ้ยพี่อ้อเราอยากเอาน้องมาขายของไม่ใช่นะคะเป็นพี่อ้อเองที่คิดถึงฝันกับ เจ๊กัน
อื
ก็เลยบอกว่าอยากให้ช่วยน้องหน่อยอยากให้น้องมีอาชีพอยากให้น้องมีรายได้ช่วงนี้
ม
แต่ละคนไม่ได้ถามรายละเอียดเลยตอบตกลงเลยเพราะว่าสองท่านนี้ติดตามเรื่องนี้มาอยู่แล้ว
ใช่ปัญหาแม่ผัวลูกสะใภ้มีกันทุกบ้านเนาะแม่เนาะ
มีทุกบ้าน
เออ
มีเปล่า
มีค่ะ
มีค่ะดีไหม
วลีเด็ดอย่าพูดเลยเดี๋ยวทัวร์ลงอีก
มีเด็ด
อ่าไอพอพอพอ
เอออย่าพูดนะคะอย่าพูดเลยเดี๋ยวทัวร์
อ่า
ThaiNews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ ThaiNews